สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กันในเกม Line Rangers กันอย่างเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมา อ่าแจกกลุ่ม Line Rangers กลุ่มที่ แปด ของผมเองนะครับ กลุ่มที่ หนึ่ง ถึงกลุ่มที่ เจ็ด ก็เต็มหมดแล้วนะ เต็มไวมากๆเลยนะครับผมก็จะมาสร้างกลุ่มที่ แปด นะครับผมก็ใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มเพื่อพบปะพูดคุย ส่งค่า F หรือว่าต้องการเพื่อนอ่าต้องการเพื่อนช่วยเล่นสเต็ปพิเศษเล่นสเต็ปหลักก็สามารถเข้ามาได้นะครับผม นะครับผมโอเคก็ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ลิงก์กลุ่มไลน์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับผมสามารถคลิกเข้าไปนะก็ไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นนะครับผมแต่มีกฎว่าห้ามส่งการพนันหรือว่าห้ามส่งการพนันรูปโป๊หรือว่าอะไรต่างๆนะครับผมถ้าผมเห็นผมจะแบนทันทีเลยนะหรือว่าถ้าใครเห็นถ้าสมาชิกในกลุ่มเห็นก็สามารถแบนได้เลยนะครับผม ก็ต้องช่วยๆกันเนาะอนุรักษ์ไม่ใช่อนุรักษ์สิก็รักษากลุ่มไว้ให้ได้นานๆนะครับผมให้ได้นานๆอ่ะ ประมาณนี้ครับผมก็เดี๋ยวก็มาเล่น พี วี พี กันดีกว่าเนาะ ก็ในกลุ่มไลน์นะครับผมจะมีอ่า ไอ ดี ไอ ดี ที่ผมจะปั้นเป็นรหัสหลักครับผมแล้วก็มันจะมีอ่า อะไรอ่ะ มันจะมี ไอ ดี คุณชายตัวนี้ด้วยนะครับผมเข้าไปเอ๊ะไม่ใช่ ไอ ดี คุณชายสิ ไอ ดี คุณชายสิไม่ใช่ อ่า ไอ ดี อ่าโอริกิโฮโทโร่ของผมเข้าไปเหมือนกันนะครับผม ใครที่ต้องการเพิ่มเพื่อน ของ อ่าสองตัวนี้ก็สามารถเข้ามาได้เออก็ก็สามารถเข้ามาเป็นอ่าสมาชิกกลุ่ม Line Ranger ได้เอ้ยสมาชิกกลุ่ม ไลน์กลุ่มที่แปดของผมได้นะครับผม อือหือ ตอนนี้ก็ผมพยายามเก็บกบนะครับผมปั้นเมลิวดัสอยู่ <laughs> แต่ว่ามันก็แพ้อีกแล้ว โอ้โหตัวบินนี่สุดยอดจริงๆเลยคือผมไม่ค่อยชอบตัวบินเท่าไหร่นะครับผม โอ้โหทีมนี้มีเมลิวดัสกับคิงเหมือนกันเลย ผมควรจะปั้นตัวไหนดี อ่ะผมลองทีมนี้แล้วกันนะครับถ้าแพ้ก็ไม่เป็นไร โอเคลุย ทีมผมยังใช้แร่เยอะอยู่นะ โอ้โห ดาวินชีกอล์ฟโหดมากจริงๆ โอเคทีมเขาเป็นตัวทีมเขาเป็นทีมเก่าเนาะก็สามารถสู้ได้สบายๆเลย แต่ว่าถ้าเขาปล่อยตัวมาเร็วๆแล้วก็ขีปนาวุธรัวๆนี่ผมก็สู้ไม่ไหวนะครับ โอเค อ่าแล้วก็กันไว้ โอ้โหดูดิคือดาวินชีมันก๊อปทีเดียวมันคือแบบมาทั้งแถบอะจริงๆโอ้ไม่นะ โอเคมีดอกไม้คิงกันไว้อยู่โอ้โหสุดยอดจริงๆป่วนมากๆเลย คือคิงเป็นทั้งตัว damage ทั้งตัวป่วนนะผมดีมากๆเลยอะ summon มันก็ถึกด้วยนะตอนนี้ก็ยังถึกอยู่นะครับผมแต่ว่าก็ไม่ถึกเหมือนตอนมันมาใหม่ๆเนาะ มันก็พอใช้ได้นะครับ โอเครอบนี้ก็ชนะไปนะ ขนนกเหลือเท่าไหร่อีกสามอีกอีกสามรอบแล้วกันนะครับผม โอเค อันนี้คือรหัสนี้นะครับ รหัสนี้ผมยังไม่ได้รับ อ่า อุลตร้าเรนัดแปดดาวยังไม่ได้รับเลย ซึ่งผมมีอยู่แล้ว ผมมีทั้งสามผมมี hyper กับ ultra สิบสามตัว รับก็เป็นสิบสี่ login อ่า login ครั้งที่สามก็เป็นหนึ่ง สิบห้า login อ่า login ประจำวันเอ้ย login ประจำเดือนก็สองตัวเป็นสิบเจ็ด ไต่หอคอยเดือนหน้าเป็นสิบเก้า น่าจะเดือนหน้า max ครับผมจริงๆ เดือนหน้าผมน่าจะ max ได้ ไม่เมลิดัสก็อ่าคิงของผมก็จะ max นะครับ เนี่ยนี่คือการวางแผนของผมนะ โอเค หรือไม่ก็อาจจะเปิด กาชา point นะครับผม ถ้าได้กบ ultra ก็น่าจะ max ในเดือนหน้าจริงๆ โอเค ตอนนี้ก็มีอยู่สองร้อย ruby ไม่รู้ว่าจะสามารถเปิดได้ดีหรือผมก็ลังเลว่าจะเปิดเกียร์หรือว่าจะเปิดตัวละครดี หรือว่าจะเก็บรอ collabo แต่ผมมั่นใจแล้วว่าผมจะเก็บรอ collabo ดีกว่าครับ ก็ collabo เดือนอ่า Attack on Titan ก็ได้มิกาสะมาสามตัวรีวายมาสองตัว เป็นอะไรที่แบบไม่อยากจะพูดจริงๆ โอเค แต่ก็ยังดีนะครับที่เดือนนี้คือผมสุ่มได้ตัวดีๆ อย่างบอสจระเข้เอ็ดเวิร์ดแล้วก็ตัวกันบินนะครับผม มันก็เลยได้ไปต่อยาวๆอยู่นะ ถึงแม้ว่าจะเจ็บช้ำจากความเกลือ แต่ก็ไม่เกลือเท่ารหัสเอเลนเยเกอร์นะครับ รหัสนี้มันก็พอไปได้ เพราะว่ามี damage สามธาตุด้วยอะไรประมาณนี้ โอเค โอ้โห พัดมาเหรอ พัดมาไม่พัดกลับครับผม โอ้โห summon หนอ summon หนอ ได้ดิ ได้ได้ อ่ะ โอเค ฮิเมะ buff อมตะหน่อย โอเค เรียบร้อยครับผม ไปไปคิงคิงหืม skill คิงนี่แรงมากเลยนะ ถ้าโดนธาตุไม้อะ โอเค เมลิดัสผมก็พอจะไปได้อยู่นะครับ เป็น damage ธาตุไม้ได้อยู่ ผมจะปั้นมิคาสะมาเป็น damage ธาตุไม้นะครับผม เดือนหน้าเดือนที่แล้วผมไม่ได้ปั้น อ่า ผมไม่ได้ปั้นมิคาสะกับรีวายเลย เสียดายกบมากสองตัวเลยอ่ะสามตัวที่ซ้ำมีเอ้ยเอวินผมได้อยู่ โอเค ถ้าผมได้สองตัวผมก็น่าจะ max ในเดือนนี้อ่ะ คือผมไม่น่าแบบเจ็บใจเพราะความเกลือเลย ไม่สามารถปั้นอันนั้นได้เลย <laughs> โอเค อีกสองรอบครับผม อีกสองรอบนะ โอเค ปล่อยมา ตอนนี้ก็เกียร์เริ่มจะได้แล้วนะครับ ไอ ดี นี้เกียร์ก็เริ่มจะได้ละ อ่า ดัสกับคิงผมก็มีเกียร์ใส่แล้วนะครับ เหลือแค่บอสจระเข้ ใช่ บอสจระเข้ฮิเมะ แล้วก็ดาวินชีนะครับ จะเห็นได้ว่าคิงผมใช้ skill ได้รัวๆแล้วนะ เพราะว่าผมมีอ่ากระเป๋าปีกความมืดหกดาวแล้วนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูท้ายคลิปแล้วกันนะครับผม โอเค ตัวทีมเขาทีมตัวทีมเขาเก่าเนาะ ผมก็สามารถสู้ได้สบายๆเลย อือหือ แต่ก่อนคาร์โบอีวาเกเลียน เอ้ย อีวาเกเลียนใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือเถื่อนมากเลยตอนนั้น คือมันของมันต้องมีจริงๆอ่ะ คือ skill มันดีมากๆเลยนะครับ ระดับ top ยังต้องใช้อ่ะ ระดับ top ในตอนนั้น อีกหนึ่งรอบนะครับผม อืม ทีมนี้เอ็ดเวิร์ดผมไม่เอา ผมไม่อยากสู้กับตัวบินละ โอเค ทีมนี้แล้วกันนะครับผม สุ่มเตยแต่ทีมแบบทีมทีมเก่าเนาะ เพราะว่าส่วนมากเขาน่าจะไม่เลิกเล่นสิ ไม่น่าจะเลิกเล่น แต่ว่าเขาลืมตั้งทีมป้องกันมั้ง เขาอยู่เก้าสิบสี่แล้ว แต่เขาลืมตั้งทีมป้องกัน คือเขาน่าจะมีตัวที่ดีแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะไปดูแล้วกันนะครับ ขนาดเนี้ยคือขนาดขนาดไม่มีตัวดีขนาดมีแต่ตัวเก่าๆเขาก็ยังยังยิงดัสผมตายอะคิดดู โอเค ใครที่สามารถเข้ากลุ่มได้ก็เข้ามาเลยนะครับผม เข้ามาพบปะพูดคุยนะ แลกค่า F แลกค่า F แล้วก็ อ่า สามารถมีเพื่อนช่วยเสด็จพิเศษ เสด็จหลัก หอคอย เสด็จตุติได้นะครับผม อืม เป็นอะไรที่ดีมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดดูเกียร์ให้นะครับ เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเลยผมจะไปดูให้ อืม ดูนะ ถ้าจำได้เห็นไหม คือมีอริตกิด้วยนะผม แม็กซ์ด้วย เซย่าด้วย คือแบบดีมากๆเลยนะครับผมทีมเขา มีรีวายแต่ไม่ใช้นะ มีเจมมืดแต่ไม่ใช้ <laughs> สุดยอดจริงๆเลย ก็ส่วนมากเขาน่าจะเป็นผู้เล่นเก่าเนาะ ไม่รู้อะไร ไม่ค่อยรู้อะไรมากๆ มากมายอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดูเกียร์กันดีกว่า นะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวผม อ่า ดูให้เลยแล้วกัน ทีมหนึ่ง ดัสกับคิงผมก็ใช้ประมาณนี้ครับผม บัตเคผมก็มีแค่นี้ ก็เลยใส่แค่นี้นะครับ โอเค ประมาณนี้กันเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ถ้าใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถทิ้งได้ที่คอมเมนต์ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะอ่านอยู่นะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มาแจกกลุ่ม Line Rangers กลุ่มที่ แปด ของผมเองนะครับ ก็มีเพียงที่เลยครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะที่ลิงก์ใต้ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย